มาเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะสำหรับศิลปินตลกอาวุโสคุณโย่ง เชิญยิ้มนะคะที่แสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่ 9 ผ่านบทเพลงเทิดพระเกียรติที่เขาประพันธ์แล้วก็ขับร้องเองในบทเพลงที่มีชื่อว่าตามรอยพ่อหลวงค่ะ
เออเงย13 ตุลา 2559 ไทยทุกหมู่เหล่า ใจสลาย พ่อหลวงของแผ่นดินเสด็จกลับถิ่นสวรรคาลัย
มาถึงวันนี้เราไม่มีพ่อแต่พ่อนั้นก็ยังอยู่ในใจ
ต้องบอกว่าเป็นบทเพลงเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่นอกจากจะถ่ายทอดให้เห็นถึงพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นผ่านพระราชกรณียกิจต่างๆของพระองค์ท่านได้อย่างไพเราะและน่าซาบซึ้งแล้วอีกหนึ่งความพิเศษของบทเพลงตามรอยพ่อหลวงนี้ยังถือเป็นบทเพลงเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ 9 บทเพลงแรกที่ประพันธ์ขึ้นในรูปแบบของเพลงฉ่อยซึ่งเป็นเพลงพื้นบ้านของไทยจากฝีมือการแต่งและขับร้องโดยโย่ง เชิญยิ้มศิลปินตลกอาวุโสที่ขึ้นชื่อว่าเป็นปรมาจารย์ด้านเพลงฉ่อยรวมด้วยนงค์ เชิญยิ้มและพวง เชิญยิ้มโดยวัตถุประสงค์ของการจัดทำบทเพลงตามรอยพ่อหลวงนอกจากจะเผยแพร่พระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วยังต้องการรณรงค์ให้ประชาชนชาวไทยมีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อีกด้วยนะคะพร้อมกันนี้โย่ง เชิญยิ้มยังบอกผ่านสื่อว่าบทเพลงตามรอยพ่อหลวงไม่มีลิขสิทธิ์สามารถนำไปใช้เพื่อการประชาสัมพันธ์เป็นประโยชน์แก่สาธารณะยกเว้นการนำไปใช้เพื่อประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ค่ะ
ที่ไหนไหนคนไทยมีทุกข์พ่อหลวงก็นำความสุขเอาไปให้
ทุกแดนดินถิ่นกันดารทั่วทุกถิ่นฐานทั้งไกลไกล
จะหนาวจะร้อนก็ไม่เคยบ่นพ่อหลวงดันดนไปจนได้
พ่อเดินบุกน้ำพ่อเดินลุยนาบนเขาในป่าพ่อก็ไป
หยาดเหงื่อพยศลงรถแผ่นดินไปทั่วทุกถิ่นแผ่นดินไทย
เพื่อประชาชนคนในแผ่นดินมีอยู่มีกินพอก็พอใจ
พ่อหลวงทรงงานหนักเป็นนักพัฒนาทั้งเรื่องดินเรื่องป่าเรื่องน้ำเรื่องไฟ
คนยากคนจนขอฝนเทวดาแต่พอหลวงเรามาทำฝนหลวงให้
อีกทั้งโครงการหลายพันโครงการพ่อหลวงเรานั้นทรงทำให้ไว้
พ่อหลวงทรงครองแผ่นดินโดยธรรมแล้วพ่อยังลงมือทำไว้ให้
พ่อใช้ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อจะได้หล่อเลี้ยงให้อยู่รอดปลอดภัย